คนหล่อมาให้หายคิดถึง เวียร์ ศุกลวัฒน์ยามว่างที่ออสเตรเลีย เรียกว่าเป็นช่วงใช้ชีวิตอยู่ออสเตรเลีย เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ 13 Lives ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศร่วมกับนักแสดงจากประเทศไทยอีกหลายคน ล่าสุดเจ้าตัวก็มีโมเมนต์น่ารักอบอุ่น ตามสายคนรักน้องหมามาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงกัน ด้วยซีนแบบหล่อๆทั้งเดินเล่น ทั้งกอดน้องหมาทำเอาชาวเน็ตแห่แซวว่า ดูออกว่าคิดถึงเจ้าเวและเจ้าดำรง ที่อยู่เมืองไทยกันเพียบ แถมงานนี้สาวพลอยภัทรากร รุ่นน้องนักแสดงชาวไทยที่ร่วมกองถ่ายด้วยกัน ยังออกมาโพสต์คลิปกิจกรรมยามว่างของเวียร์กับน้องๆ ด้วยการออกไปจับปูอย่างสนุกสนาน อย่ารอช้าเราตามไปส่องกันเลยดีกว่า
โน้ตเอาปากหน่อย โน้ต ได้แบบมุมข้างมาแล้วก็แบบข้างหลัง
นี้เราจะเข้าสู่โหมดการไปจับปูกันนะคะ พี่แม็กมีเรือจิ๋ว นะคะ แล้วเดินขึ้นเรือไปเลย มีเผลอเหยียบหินเจ็บมาก
ลำนี้ต้องมีชื่อด้วยใช่ไหมครับ
มี aficionado
Cristiano
Aficionado นี่ ออกเรือแล้ว
ไม่หมายถึงว่าไม่ต้อง
โว้ ไม่เมาค่ะ ปูแล้ว อ๋อ นี่โมนี้เขียนชื่อติดไว้ตรงนี้
ไม่ได้
อ๋อ
มันกินไม่ได้ตัวเมีย
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ The bait's gone.
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาแล้วเดี๋ยว เหมือนเหยื่อยังอยู่
มีไหม หนักไหม
You can do it.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน Please please
Let's go.
Let's go.
Come on, boy.
Come on.
มีตัวหนึ่ง
มีหนึ่งตัว
This one, little one.
อันนี้ดูว่า ตัวเท่าพลอยเลย
เอาขึ้นมาเลย
ตัวใหญ่มาก
No, I'm not going.
อาจจะโดนขโมยไปแล้วมั้ง ทำไมพี่ต้องมาแย่งที่นั่งหนูด้วย
เปล่าครับพอดีมันตื้นนะพี่มาเดี่ยงให้
อ๋อ
มาเดี่ยงให้ข้างหน้ามันลงมาหน่อย
อ๋อให้มัน balance กัน ไม่ทันแล้วใช่ไหม